แต่แม่ชอบพูดให้หนูเสียความรู้สึกแต่ถ้าไม่มีตังค์ให้เขาอ่ะจะเป็นลูกไม่ดีเลยนะ
ถูกต้อง มีตังค์ให้มีไม่มีตังค์ให้ไม่ได้จ้าทะเลาะกันด่ากันทันทีจ้าไม่รักแม่เหรอจ้าลูกกตัญญูลูกอย่างงู้นลูกอย่างนี้ขึ้นมาทันทีเลยเออ
โอ้โหเหมือนตายเลยอะ
จริงแต่ถามว่ารักเราไหมรักบอกเลยว่ารักเรามากแต่ว่าไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรหรอกอารมณ์เหมือนว่าถ้ายิ่งเราให้เขาอ่ะถ้าเราไม่ให้นะ เหมือนคล้ายๆชีวิตเราจะขัดสนแต่ถ้าเราให้ห้าบาทสิบบาทหรือห้าร้อยอ่ะแม่หนูมีแค่นี้แม่เอาไปก่อน เงินเราก็จะเปิดขึ้นเหมือนแกจะช่วยดันเราให้เราเปิด แต่เวลาคุยกับแม่คุยไม่ค่อยได้ทะเลาะกันตลอดคุยกันไม่ได้ ต้องโอนตังให้ปุ๊บแล้วก็แม่อวยพรให้หน่อยสิอ่าได้
ใช่ใช่
แม่อวยพรให้หน่อยสิแต่ถ้าคุยคุยสักแป๊บทะเลาะอีกแล้วสักแป๊บทะเลาะกันอีกแล้วคุยกันไม่ได้
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
คุยกันไม่ได้แล้วเขามองว่าลูกเขานี่เก่งมากลูกนี่เป็นคนที่เก่งมากๆเลยลูกแบบเอาแต่ปัญหามาให้ลูกนะแม่นี่เนาะแม่นี่สรรหาปัญหา วันนี้ก็ลูกอันนั้นมาแล้วลูกแม่ไปเอาอันนี้มาแล้วนะปัญหาร้อยแปด เออ สร้างปัญหาให้ลูกแก้แม่น่ารักมากเลยจ้าแม่ทำไมเป็นอย่างนี้ อืม แล้วก็แล้วก็เชื่อว่าลูกกูแก้ได้อืมลูกกูเก่งลูกกูเอาอยู่ลูกกูแก้ได้
โอ้แม่มาก
เออ
เชื่อไหมหนูไม่ไม่เคยเชื่อเรื่องดวงเลยนะคะ
อืม
ไม่ไม่เคยเชื่อเลยจนจนหนูมาดูตอนช่วงที่หนูเป็นซึมเศร้าหนูรู้สึกว่ามันมันดิ่งมันแย่ทุกอย่างเลย
อ่ะ คือชีวิตมันมันลงอ่า
แล้ว ใช่แล้วไม่รู้จะพึ่งทางไหนแล้ว
อ่า
แล้วคือดูดูหลายหลายเจ้ามากแต่ว่ามันก็ไม่ตกเลยจนแบบเรื่อง
อืม
TikTok มาเจอแม่หมอแล้วแบบ
อ่ะ
แม่หมอทักอะทุกอย่างมันมันเป๊ะหมดเลยอะแล้วมันทำให้หนูเชื่อแบบ
อ่า
Wow.
เออเนี่ยหนูก็จะดูกับคนเนี้ย
ใช่คือเหมือนคือเหมือนเราอ่ะมาเปิดให้เรามาเปิดให้สำหรับคนที่ดิ่งจริงๆมาเปิดให้สำหรับคนที่ดิ่งจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นคนทำบุญมาตลอดทำบุญมาตลอดสาย
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ